สวัสดีครับท่านผู้ชม เอามาพบกันใหม่นี่ครับ มาเบิ่งมื้อนู้ครับ ฝนตกใหม่นี่ สิมีปลาค่อปลาหยังมาอยู่อยู่บ่ สระบ่อนนี่เป็นคูกับเป็นคลองครับ เป็นคลองที่กระเจ้าขุดเนาะ เป็นคูเป็นคลองที่กระเจ้าขุด มาเบิ่งมื้อนู้สิมีปลาลงเหยื่อเฮาอยู่บ่ท่านผู้ชม มาเบิ่งกันหมายสุดท้ายของแลงมื้อนี้ เอาขออนุญาตแปลงเหยื่อจักหน้อย เสียงระฆัง 6 โมงครับพี่น้องเอ้ย เอาสิตีจักบาท 2 บาทนี่ละ พอให้มันฮู้จักว่ามีปลาบ่มี อุ้ย สำหรับทริปนี้เนาะท่านผู้ชม หมายที่ 2 ที่ 3 นี่นะครับ ปลาก็ยังบ่กินเหยื่อคือเก่าครับ ยังบ่ลงเหยื่อ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องป้องปายที่ติดตามปานคนอ้วนพามาหาอยู่หากินมื้อนี้ครับ ปลาช่อนคลองเนาะ ตั้งแต่ท่าเรือชาวประมงแล้วก็มาคลองของคุณตา น้อยนะครับ คอกควายเราแล้วก็มานี่ครับหมายที่ 3 ก็ยังบ่มีปลาครับ เอาก็ขอบคุณที่อุตส่าห์จอบเบิ่งบางคนไป อุตส่าห์ลุ้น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 ยังบ่ได้ปลาคือเก่าเนาะเจ้าเนาะตาปานเนาะ บ่แม่นเฮ็ดบาปบ่เป็นเฮ็ดบาปบ่ขึ้นบ่เขาสิเว้า <laughs> ผู้ลางคนเพราะว่ามันบ่ยากตาปานเจ้าไปซื้อปลาในตลาดหะเดมากะ เฮ็ดตั้งติผูกไว้เลยก็แกว่ง ตามมากะลากมาก็บ๊อบบ๊อบแบบ โอ้ย มันก็ตัวแหละเนาะครับท่านผู้ชมได้ก็คือบ่ได้ครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาตึกป่า เอา ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับมืดค่ำแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและก็ให้กำลังใจ มากด นะกดติดตามกดรับชมปานคนอ้วนก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ขอบคุณมากสวัสดีครับ